ว้าวแสงสวยจังเลยอะถ่ายรูปไปโพสต์อวดเพื่อนดีกว่า ฮัลโหล เห็นรูปฉันหรือยังอะสวยเนาะ ปัญหาผิวหน้าใครๆก็ไม่ชอบ สิว ผิวหมองคล้ำ หน้ามัน รูขุมขนกว้าง ตีนกา จุดด่างดำ เยอะไปป้า แต่ปัญหาแค่เนี้ย จิบจิบ ปฏิวัติวงการเซรั่มด้วย Onzenze สเปรย์นาโนไบโอเทคโนโลยี น้ำแร่จากฝรั่งเศส คงคุณค่าด้วยอนุภาคเพชรบริสุทธิ์ และสารสกัดจากซากุระญี่ปุ่น รวมทั้งรังนกระดับพรีเมียม ผ่านกระบวนการ เอช ทู โอ ที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ การันตีด้วยรางวัล The Best of Cosmetology สองพันสิบสาม มาดูสี่ขั้นตอนการทำงานของ Onzenze กัน เปิดผิวและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยรากต้น Imperata Cylindrical บำรุงผิวด้วยอนุภาคของเพชรรังนกและดอกซากุระ ป้องกันผิวจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี และยังช่วยลดรอยแผลเป็นจากสิวด้วยวิตามิน อี ที่สกัดจากพืชที่ไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง ดูสิหน้าใสแบบญี่ปุ่น เซ็กซี่แบบฝรั่งเศสเลยอะ Onzenze สเปรย์น้ำแร่เซรั่ม นวัตกรรมใหม่ต้องลอง